อยู่ดีๆ น้องๆวงโยธวาทิตก็เดินเรียงแถวเข้ามาที่สนามครับ จะมาเล่นเพลงอะไรกันเนี่ย และนี่คือป้ายที่ทาง ซี พี เตรียมไว้ ถ้าอ่านในแนวตั้งจะดูเหมือนเป็นคำขวัญ แต่ถ้าลองอ่านบรรทัดแรกในแนวนอน ก็จะพบความหมายที่ซ่อนอยู่
เอ่อ ตื่นเต้นไหม <laughs> เอ่ออันนี้ก็เป็นอีกสิ่งที่อยากทำให้นะ วันนี้มาในชุดนี้เพราะว่าอยากให้รำลึกถึงความหลังที่นี่ อ่าสนามตรงนี้ ที่เราเคยยืนเข้าแถวกัน ความทรงจำดีๆที่มีให้กัน มันยังอยู่ในใจอูเสมอมาตลอดเวลาเก้าปี อ่า ทุกครั้งที่อูทอ สิ้นหวัง ก็มีโบนี่แหละที่อยู่ข้างๆตลอดเวลา อ่ามีบางครั้งที่ว่าจะทำให้โบร้องไห้เสียใจบาง แต่ว่ากูก็ไม่เคยนะที่จะไม่รักโบ ตอนนี้อูอยากจะบอกว่าอูรักโบนะ โบครับ แต่งงานกับอูนะ นะแต่งงานกันนะ
ความคิดถึง กำลังเดินทาง สัญญาณใจเธอ วางโยไม้ช่วยรับสายที ข้ามทะเล ข้ามภูผา ข้ามฟ้ามาหาคนดี คิดถึงพี่ มังไม้ช่วยรับสายกัน